สวัสดีครับพี่น้องปองไปสุกูสุขคนครับผมบ่าวปุ้ยจุผักครับ มื้อนี้ครับพี่น้องตอนแรกๆครับล่มสีว่ายๆครับพี่น้องกระลงมากินกลางทวงกลางคากลางทาครับพี่น้องโอ้ยหนาวข้างกระไตแข็งพี่น้องเอ้ยลุ้นกันเด้อครับบ่าวปุ้ยจะอาบน้ำบ่มื้อนี้ <laughs> โอ้ยหนาวเสียเหลือเกินพี่น้องอาบอยู่ดอกว่าบ่เล่นมื้อนี้ครับมีเมนูเด็ดครับพี่น้อง คั่วหนูครับตำใส่ บักลิ้นฟ้าครับพี่น้องหรือว่าเปลี่ยนลองเบิ่งครับ เมนูนี้บ่ทันมีผู้ใดเฮ็ดครับพี่น้องแต่ว่าบ่าวปุ้ยลองเฮ็ดเบิ่ง บ่าวปุ้ยฝานบักลิ้นฟ้าครับแล้วก็ตำใส่แทนผักกระเดาครับพี่น้องนี่ผักกระเดาครับเก้าธงหรือ10ธงพี่ละพี่น้องแต่ว่าเดี๋ยวนี้อยู่กลางธงครับ ผักกระเดากินกับคั่วหนูครับมื้อนี้ ยังไงก็มากินแซ่บๆนำกันนะครับเด้อกับบ่าวปุ้ยครับมื้อนี้ก็ว่ามันผู้เฮ็ดก็ว่ามันสุดยอดแล้วครับเฮ็ดเองกินเองครับพี่น้อง นักเลงพ่อ <laughs> สาวปุ้ยว่ามาพี่น้องมาซีมมั้งครับ แต่ตอนนี้ไงครับพี่น้องโอ้ยบ่าวปุ้ยเฮ็ด จัดหนักจัดเต็มเลยพี่น้องสี่โตครับ พร้อมงามมันละให้มันคนกับเป็นสาวอ้อๆ โอ้ดูค่อยดีพี่น้อง มาเลยครับมาเขาว่าบ่าวปุ้ยครับ คั่วหนูสูตรใหม่ครับ ตำใส่บักดินฟ้าหรือบักดินใหม่ครับพี่น้อง เขียวซ้ำเสียหน่อยเลยพี่น้อง กระเจ้าครับ สายคุ้มครับพี่น้อง น้ำครับพี่น้องคั่วแบบสดน้ำ ลมแห้ง <coughs> ปิดไว้น้ำพี่น้อง <coughs> มาครับมาลมบ่อยๆ คั่วหนูครับ สูตรใส่หมักลิ้นใหม่พี่น้อง สายคุ้มพี่น้อง อ๋อ ลมแห้งพี่น้องเอ้ย เสียสูบไปอยู่ไปแล้วพี่น้อง ลมแห้ง หอมผักอีตูไทยครับพี่น้อง ว่าบ้านเฮาใส่ผักอีตูไทยดับคาวครับ หอม แต่ว่ากินลงคักออกฮ้อนคอเลยพี่น้อง หมดแข้ง ตับ ป้อมสดน้ำครับ โอ้ บังหนึ่งพันพี่น้องเอ้ย ตาแตกเลย หนูกำลังมั่นครับ มาเด้อเสียป้อม คั่วหนูครับมันเนี่ย ตับครับ ขมพอดีครับพี่น้อง สูตรนี้ครับบ่แพ้ ผักกระเดาเด้อ กำลังเริ่มมีหนูพี่น้องเอ้ย โอ้ <coughs> ความสดน้ำเข้าท่าพี่น้องเอ้ย บรรยากาศครับมื้อนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับมื้อเช้าตกลิ้นซ้ำแจ๊ซ้ำแจ๊ครับ นี่กำลังสิเริ่มรินแล้ว บรรยากาศหนาวครับ <laughs> ลุ้นกันว่ามื้อแลงสิอาบน้ำบ่วานเปียง โอ้ ลูกพลอยครับ หอม กำลังมันเนาะ <coughs> กกเขา หมุนเอเล่เลยพี่น้องยามเนี่ย มาเลยเอกมินมาเด้อ คั่วหนูครับ สูตรใส่หมากลิ้นไหม้ครับมัน โอ้ หนาวครับพี่น้อง มื้อนี้ลมแฮงพี่น้องเอ้ย บ้า ขมพอดี ถ้าผู้มักขมแก่กว่านี้ก็สูตรเสี่ยปั๊มเด้อพี่น้องเอ้ย ตำมันใบผักกระเดาใส่อีก เสียสูมาใส่หลายครับ <coughs> ขมพอดีมับ สายขม ถ้าผู้ใดมักขมอีกครับ มื้อนี้ของน้อยครับพี่น้อง รูปคือเก่าหั่นล่ะ ว่านของใหญ่ หน่วยใหญ่ ยำเต็มปากเต็มคำดีมากครับเนื้อขาแขน มันเห็นน้อยๆ บู หนูตัวบ่ใหญ่พี่น้องลูกพอดี มันย่าง มันดีครับสุดยอดเลย ต้องบดให้ละเอียดพี่น้อง ค่อยๆกินค่อยๆบดเดี๋ยวเฟืองสิแตก ลงที่ อันนี้เขาดอเลยพี่น้อง <coughs> มาพูดมะลิ105ครับ อันนี้มันยังบุ108 109บุพี่น้อง เขาดอ มาเด้อแฟนครับสุขุทุกคนครับ กินคั่วหนูสูตร ตำใส่บักลิ้นไหมครับพี่น้อง ดูแข็งพี่น้องเลย มองเนี่ย เขาตุยครับ มัน โอ้ แซ่บอีหลีพี่น้อง หนูมัน แตงเจ้าฝาครับพี่น้อง <coughs> ขั่วหอนหางใส่ <laughs> อย่ามันหน่อย มาแล้วพี่น้อง ก็ได้กินน้ำตอดปอดตอดปอดมาแล้ว โอ้ มามามา <coughs> กินคั่วหนูสูตรตำใส่บักลิ้นฟ้าพี่น้อง มันเบาปุ๋ยแล้วมัน เป็นดีๆกันพี่น้อง ตัว โอ้มันพี่น้อง ไอ้ก็ขอขอบคุณหลายๆครับ ที่เพิ่นติดตามติดชมให้บ่าวปุ้ยจุ๊ผักครับมื้อนี้มาซ้ำนี้กันพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่โชคดีมีความสุขครับผมบ่าวปุ้ยจุ๊ผักครับมื้อนี้ คั่วหนูสูตรตำใส่บักลิ้นไหม้ครับพี่น้องถ้าผู้ใดมักขมบ่สะใจก็ใส่ผักกระเดาอีกขมอำลำจังกว่าเก่าครับอ่ะมาซ้ำนี้กันพี่น้องเนาะคลิปหน้าพบกันใหม่ครับฝากหัวใจดวงน้อยๆจุกี้นั่นไม่ได้ครับผมบ่าวปุ้ยจุ๊ผักเก้าครับสวัสดีครับ อ่ะบ๊ายบาย